วันนี้นะครับพี่ KTP ก็จะมาสอนวาดภาพมงกุฎกันนั่นเองนะครับ ก็มาดูกันจะวาดยังไงนะครับ เราก็ร่างก่อนเลยนะ อันดับแรกร่างก่อนเลย ร่างด้วยมือเลยนะครับ ตรงไม่ตรงไม่เป็นไรนะ วาดมงกุฎกันนะครับ ร่างไปก่อนครับ ตรงไม่ตรงไม่เป็นไรนะครับ เราฝึกมือกันนะครับผม เราจะวาดแบบง่ายๆเลยนะมงกุฎนะครับ ปึ๊บ อ่าร่างไปก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเติมหมึกดำกัน อ่า เดี๋ยวเราจะมาร่างหมึกดำกันแล้วนะครับ นี่นะครับ ร่างเลยปึ๊บนะครับ ตรงไม่ตรงไม่เป็นไรนะครับ ร่างด้วยสายตาเราเลยนะ ปึ๊บ นี่นะครับ น้องๆก็น่าจะรู้แล้วนะพี่วาดอะไรนะครับ กลมๆไปเลยนะครับ กลมก่อนก็ได้ อ่ะ กลมก่อนไปเลยตามมา ร่างตามมาเลยนะครับ นี่นะครับ วาดมงกุฎแบบง่ายๆก่อนนะครับ ปึ๊บ ตีมา อ่า แล้วก็ตีขึ้นนะครับ มงกุฎแบบง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะ ปึ๊บ อ่า ได้มงกุฎแล้ว ภาษาอังกฤษว่าอะไร มงกุฎก็มีคำว่าอะไร C R O W N ข้าว แปลว่ามงกุฎนะครับ C R O W N นะครับ ข้าวนะครับ อ่า ถึงเวลาระบายสีแล้วนะครับ ผมก็จะมีเหลืองส้มแดงนะครับ เราให้แค่สามสีแค่นี้นะครับ มาดูการระบายเลยนะครับ ระบายไงก่อน นี่ระบายไปเลยนะครับ อ่า นะครับ ระบายง่ายๆครับน้องระบายง่ายๆนะครับ นี่นะ ขีดอย่างนี้ก็เลย เราระบายลงไปเลยนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้เต็มไปก่อนนะ นี่เห็นไหมระบายไปเลยนะครับ ระบายตามพี่มานะครับ ไม่ยากไม่ยากนะครับ นี่นะครับ นี่ระบายพื้นไปเลยนะครับ นี่เป็นไงครับ นี่ระบายก่อนเลยครับ ซ้ำไปอีกเลยนะครับ ซ้ำได้ซ้ำได้นะครับ เห็นไหม ระบายทางไหนก็ได้นะ อ่า ของพี่ไม่ฟิกเรื่องการระบายสีต้องไปทางไหนนะครับ ระบายตามใจเราเลยนะครับ ให้สนุกอย่างเดียวนะครับ นะ ทำได้เท่าไหนก็เท่านั้นนะ การวาดนะครับ สวยไม่สวยนะครับ มองไปเรื่อยๆนะครับ วาดไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะรู้เองว่าสวยไม่สวยนะ ต่อไปสีส้ม นี่นะ สีส้ม ลงไปเลยนะครับ สีส้มนะครับ อ่า ไม่เข้าใจเลยถามนะครับ ถามกันได้นะครับ พิมพ์มาเลยนะครับ ถามกันได้เลยนะครับ การระบายสีส้มนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ วันนี้เราระบายกันแค่สามสีเองนะครับ ไม่ยากนะครับ ปึ๊บปึ๊บนะครับ ระบายไปเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมหมุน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 นะครับ อ่า นี่ ระบายไปก่อน ระบายไปก่อน อ่า เป็นไงครับ ถามก็ได้นะครับ อยากให้วาดอะไรบอกนะครับผมอ่า ปึ๊บเห็นไหมครับ เราตีเลย วาดไปเรื่อยๆนะครับ ชอบอะไรวาดไปก่อนนะ การฝึกมือนะครับ อันนี้เราถือว่าเราฝึกมือกันนะครับ เราวาดไปเลยฝึกมือนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะนะวาดภาพอะ คิดเยอะจะไม่ได้วาดนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ วาดไปครับ ง่ายๆครับ ระบายสีก็ระบายสีง่ายๆด้วยนะครับ นี่พี่ไม่ให้ระบายยากนะ เดี๋ยวทำได้ได้กันนะ อ่าวันนี้สอนกันแบบง่ายๆเลย basic basic นะครับ ก็อย่าลืมติดตามช่องพี่เยอะๆนะ โอ้โห มือใหม่หัดขับด้วยนะพี่ เห็นไหมระบายมาเลย นี่เป็นไง มงกุฎนะครับ มงกุฎนะ นี่เราวาดมงกุฎกันนะครับ ช้าๆสวยๆกันเลยนะครับ อ่า นี่ครับ อ่า นะครับ ปึ๊บ อ่า พี่จะตบสีแดงอีกอันเดียว ตบสีแดงพอเลย นี่เพิ่มระยะนะครับ เห็นไหมพี่ตบสีแดงพอละ นี่วาดตามกันมาเลยไม่ยากไม่ยาก อ่าเป็นไงครับ ชอบไหม ชอบไม่ชอบบอกกันด้วยนะจ๊ะเห็นไหม เอาแบบระบายกันง่ายๆเลยไม่ยาก ไม่ให้ยากเลยนะครับ อ่าติดตามช่องพี่เยอะๆเลยนะ อ่าเป็นไง สวยไหมครับ สวยไม่สวยบอกด้วยนะ นี่ระบายมาเลย นี่ระบายง่ายๆเองไม่ยากนะ เห็นไหมครับ สวยไหมครับอ่าระบายไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ พี่เสร็จละ เสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับเซ็นชื่อทุกครั้งเลยนะครับ K นะครับ T นะครับ P C L A S S I C นะครับ KTP Classic นะครับ วันนี้จบลงได้ดีครับ แวบสวยครับผม